เอตั้งแต่ติดแอรคูคูคคมามีคำถามต่อว,ว่าตัวแอร์ยากไหมเดีจะมาร้างแอให้ดูนะคะวันนี้เคอปปาใช้บริการผ่านเว็บไซต์ฟิวชั่นก่อนอื่นถอดฟิลเตอร์กอง PM เออกก่อนครับโอ้โหดำขนาดนี้เลยนี่ก็ช่วยกองฝุ่นไปเยอะมากเลยนะครับเนี่ยไม่งั้นคขาก็ต้องหายใจเข้าไปแน่ๆ ขอเปอิลได้ไหมพี่ครับแอร์ขอเปอิลทงยากไหมไม่ยากครับใช้งานง่ายตามปกติตครับแลต่ร้านได้สะดวกนะครับร้างนง่ายครับช่างทั่วไปก็สามารถร้านได้ครับเสกกร็จแล้วครับการยางแอร์คูลคูลของคัตเตอร์ถึงจะเป็น